หลังจากที่เราได้มีการทำพิธี
พร้อมไหมครับ พร้อมไหม
พอไปแล้วค่ะตอนที่เราได้มีการสำรวจนะคะแล้วก็มีการทำพิธีบวงสรวงแล้วอะค่ะ
พร้อมไหม พร้อมครับ 3 2
ตอนนี้ขั้นตอนต่อไปในส่วนของกระทรวงวัฒนธรรมเราจะต้องมีอะไรยังไงแล้วต่อบ้างแล้วก็ จะ ตอนนี้ความคืบหน้าในการดำเนินการต่างๆเป็นยังไงบ้างคะ
ค่ะก็ขออนุญาตพูดโดยภาพรวมก่อนนะคะ ซึ่งวันนี้เป็นพิธีในการ บวงสรวงเพื่อที่จะตัดต้นจันทร์นะคะ โดยผู้แทนพระองค์ แล้วก็เป็นการตัดเป็นพิธีปฐมฤกษ์นะคะ ซึ่งตัดไป3ต้น แล้วก็หลังจากนั้นนะคะ ก็ทางกรมทรัพยากรนะคะ กระทรวงทรัพยากรและสิ่งแวดล้อมเนี่ยก็จะทำการแปรรูปเพื่อที่จะได้ส่งต่อเมื่อแปรรูปเสร็จแล้วก็ส่งต่อมาที่กรมศิลปากร กรมศิลปากรก็จะให้สำนักช่าง10หมู่ ในการทำประดิษฐ์ในเรื่องของพระโกศจันทร์กับพระหีบจันทร์ค่ะ
และตอนนี้ได้ทราบว่าการดำเนินการออกแบบเสร็จเรียบร้อยแล้วด้วย
เรียบร้อยค่ะ
จะมีการแล้วจะมีการรับมอบส่งมอบกันสักช่วงระยะเวลาไหน
แต่ ก็ต้องรอทางกระทรวงทรัพย์ค่ะ เมื่อแปรรูปเสร็จก็จะรีบดำเนินการค่ะ
และขณะที่การจัดสร้างพระเมรุนะคะ ตอนนี้เป็นยังไงบ้างคะความคืบหน้า
ค่ะ ก็อยู่ในขั้นตอนของการปรับปรุงแบบนะคะ เพื่อที่จะให้ พระองค์ท่านมีพระบรมราชวินิจฉัยต่อไปค่ะ
พูดถึงการความพร้อมของกระทรวงวัฒนธรรมต่องานนี้อีกครั้งขอย้ำหน่อยค่ะ
ค่ะ ค่ะ ก็กระทรวงวัฒนธรรมก็มีความพร้อมนะคะ ในการจัดงานพระราชพิธีนะคะ แล้วก็ ในทุกๆขั้นตอนนะคะ เราก็มีการประชุมกันทุกสัปดาห์ แล้วก็มีการติดตามความคืบหน้านะคะ แล้วก็ในเรื่องของ การปฏิสังขรณ์ราชรถนะคะ หรือว่าราชยานก็กำลังดำเนินการค่ะ ก็มีความพร้อมที่จะให้เสร็จ เรียบร้อย แล้วก็เป็นไปตามโบราณราชประเพณีค่ะ
ขอบคุณค่ะ
ค่ะ ขอบคุณค่ะ